เอ้า นี่คนเขมรเขาเพิ่งรู้เหรอคะ ว่าประเทศของพวกเขาโดนยุโรปนั้นสั่งคว่ำบาตรแล้ว ซึ่งหลังจากที่ได้ทราบเนี่ยก็ออกมาสวดรัฐบาลกันยับเลยนะ ว่าไปทำอีท่าไหนให้ยุโรปเขาคว่ำบาตรได้แล้วเนี่ย แล้วอย่างเงี้ยเราจะไปกู้เงินใครล่ะทีเนี้ย ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกชวนรู้ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้กัน ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงแอดแบบนี้ ก็ยกนิ้วกันขึ้นมาคนละหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดแล้วแอดก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากค่ะ แล้วใครที่สงสัยนะคะว่าทำไมช่องนี้ถึงได้เหมือนกับช่องน้าหงอกจังเลย จะไม่ให้เหมือนได้ยังไงล่ะคะ ก็ช่องนี้เป็นช่องของน้าหงอกเหมือนกัน เราเป็นน้องสาวเขามาอัดเสียงให้นะคะซีส ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะคะ แอดเนี่ยก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเป็นเดือดเป็นร้อนกันเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนของเดือนที่แล้วแล้วนะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานู่นเลย คือมันมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากสหภาพยุโรปโดยตรงเลยนะคะ โดยทางสหภาพยุโรปเนี่ยก็มีแต่ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส รวมถึงประเทศในแถบเอเชียนี้ด้วยนะคะ ที่ไปทำสนธิสัญญาอะไรกับสหภาพยุโรปเนี่ย ก็จะได้ไปประชุมกันในวันนั้น และหนึ่งในเรื่องการประชุมกันก็คือเราควรจะคว่ำบาตรกัมพูชาดีหรือเปล่า และสุดท้ายผลก็ออกมาว่าคนทั้งหมดที่เข้าประชุมเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะคว่ำบาตรกัมพูชา จนสุดท้ายก็ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ ว่าสหภาพยุโรปจะคว่ำบาตรหรือว่าแบนกัมพูชานับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ส่วนเรื่องเงินกู้ที่เคยอนุมัติเอาไว้ในก่อนหน้านี้นั้น ก็จะถูกยกเลิกทั้งหมดค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทำไมกัมพูชาถึงได้โดนคว่ำบาตรในครั้งนี้ สาเหตุมันมีอยู่สองอย่างค่ะ เรื่องแรกก็คือกัมพูชาไม่เคยทำตามที่ตัวเองได้บอกเกี่ยวกับเรื่องการที่จะไม่ลิดรอนสิทธิมนุษยชนนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยมันก็แจกแจงได้เป็นหลายๆหัวข้อนะ มันจะมีประมาณว่าเรื่องเกี่ยวกับการลุกล้ำที่ดินของประชาชน เอาไปขุดคลองฟูนันเตโช โดยที่ไม่ให้เงินชดเชยค่ะ แล้วก็เรื่องที่ว่าพอมีคนออกมาวิเคราะห์หรือวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ก็จะต้องถูกจับขังคุก รวมถึงพวกนักโทษทางการเมืองที่ถูกจับเข้าคุกไปในก่อนหน้านี้ บางคนแทบไม่มีความผิดอะไรเลยด้วยซ้ำ ทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ในหัวข้อที่ว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ริดรอนสิทธิมนุษยชน ส่วนอีกเรื่องนึงค่ะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเข้ามาเป็นนายกแบบไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งค่ะ จะบอกว่าไม่ได้ผ่านก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าย้อนกลับไปในปี หกหนึ่ง ค่ะ มันมีการเลือกตั้งภายในกัมพูชาเกิดขึ้น ซึ่งตอนเลือกตั้งเนี่ยมันมีอยู่สองพรรคเท่านั้น ก็คือพรรคของนายฮุนเซนที่ปกครองประเทศมาอย่างยาวนาน ประมาณสัก สี่สิบ กว่าปีค่ะทุกคน ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็คือฝ่ายค้าน ซึ่งฝ่ายค้านเนี่ยกลับเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศซะอย่างนั้น ส่วนคนที่อยู่ภายในประเทศนะคะ ถ้าใครแต่งตัวเป็นฝ่ายค้านก็จะโดนจับเข้าคุก แล้วสุดท้ายแล้วนะคะ ผลการชนะก็ไม่น่าแปลกใจแบบไม่ต้องสืบเลย ก็คือเป็นฝ่ายของนายฮุนเซนนั่นแหละค่ะที่ได้รับชัยชนะไป แต่ประเด็นเนี่ยก็คือนายฮุนเซนแกไม่ได้รับตำแหน่งซะอย่างนั้นค่ะทุกคน ดันแต่งตั้งลูกชายมารับตำแหน่งแทน แล้วตัวเองเนี่ยก็ไปทำหน้าที่เป็นประธานสภาซะอย่างนั้น คือฝ่ายรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นของนายฮุนเซนแล้วก็ญาติญาตินายฮุนเซนทั้งหมดนั่นแหละ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้สุดท้ายแล้วนำไปสู่การคว่ำบาตรกัมพูชาในครั้งนี้ค่ะ เพียงแต่เรื่องนี้นะคะ ตอนที่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ เป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะดังสักเท่าไหร่ในประเทศกัมพูชาค่ะ เนื่องจากว่าสื่อที่ทำข่าวนี้เนี่ยมีแต่สื่อจากฝ่ายค้านเท่านั้น ส่วนสื่อจากทางรัฐบาลอันนี้คือไม่มีทำข่าวเลยสักสื่อ รวมถึงสื่อที่เป็นสื่อภายในประเทศด้วย ก็ไม่มีการทำข่าวนี้ออกมาเช่นเดียวกัน คนเขมรที่ได้ทราบข่าวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ทราบมาจากข่าวจากสื่อต่างประเทศทั้งนั้นแหละ รวมถึงข่าวจากสื่อจากประเทศไทยด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็รวมถึงช่องของน้าหงอกด้วยนะคะที่มีการทำข่าวลงไป คนเขมรเนี่ยเขาก็เพิ่งจะรู้ตอนที่มีคนไทยเราเนี่ยทำข่าวเอาไว้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ณปัจจุบันนี้เริ่มมีคนเขมรค่อยๆรู้กันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มมีอินฟลูเอนเซอร์เขมรออกมาตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ทำไมเรื่องกัมพูชาโดนคว่ำบาตร ทำไมรัฐบาลกัมพูชาถึงจะไม่มีการออกมาชี้แจงอะไรให้กับประชาชนได้ทราบเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เห็นบอกว่ามีการชี้แจงไปที่สหภาพยุโรปว่าควรที่จะพิจารณาในการคว่ำบาตรกัมพูชามาอีกรอบนึง เพราะกัมพูชาไม่ได้เป็นประเทศที่ริดรอนสิทธิมนุษยชน รวมถึงการเลือกตั้งก็เป็นการเลือกตั้งที่สุจริตโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางสหภาพยุโรปควรที่จะเข้ามาศึกษาความจริงภายในประเทศกัมพูชา ไม่ใช่ฟังแต่พวกฝ่ายค้านอะไรแบบนี้ คือรัฐบาลกัมพูชาก็มีการชี้แจงไปที่ต่างประเทศ แต่ดันไม่มีการชี้แจงให้คนในประเทศได้ทราบว่ามันเป็นเพราะอะไร แบบนี้คือจงใจปิดข่าวใช่ไหม คือคนเขมรหลายต่อหลายคนก็ได้มีการเข้ามาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะคะ และแน่นอนว่าหลังจากที่ข่าวนี้มันเริ่มมีอินฟลูเอนเซอร์เขมรหลายคนตั้งข้อสงสัยเอาไว้ มันก็มีคนเขมรที่เพิ่งจะทราบข่าวนี้เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยในทันที งั้นเดี๋ยวเราไปลองฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าแล้วกันนะคะ ว่าแต่ละคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ก็บอกว่าสมัยก่อนตอนที่เราเป็นประเทศที่จน เขาเคยฟังคำร้องขอจากเรา แต่ตอนนี้เรากำลังจะเป็นประเทศที่เริ่มจะรวย เขากลับไม่ฟังเรา หรืออาจจะเป็นเพราะเห็นว่าเรานั้นเลือกข้างที่จะอยู่ฝั่งจีน อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าสมควรแล้วที่จะโดนพวกเขาแบน ออกกฎหมายว่าถ้าใครที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลจะต้องถูกจับเข้าคุก ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย อาจจะทำให้เกิดความรุนแรงภายในประเทศได้ เป็นกฎหมายที่ไร้สาระสุดๆ ต่างประเทศเขาไม่มีหรอกนะออกกฎหมายอะไรมาแบบนี้เนี่ย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เห็นจะต้องสนใจเลย นายกรัฐมนตรีของเราบอกเองนี่ว่าเราเป็นประเทศที่รวยในเร็วๆนี้ จะต้องไปแคร์ทำไมล่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตระกูลฮุนไม่เคยสนใจประชาชนว่าจะอยู่กันอย่างยากลำบากแสนเข็ญมากแค่ไหน คิดแต่จะเอาตระกูลของตัวเองนั้นอยู่สุขสบายก็พอ แล้วใครที่กล้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาคงไม่ต้องบอกนะว่าจะโดนอะไร คอมเมนต์ต่อมาค่ะก็บอกว่าการคว่ำบาตรในครั้งนี้คนที่จะซวยที่สุดก็คือประชาชนเขมรทั้งประเทศ แต่คนที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรใดๆเลยก็คือครอบครัวนายฮุนเซน คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าคำว่าประชาธิปไตยของแต่ละประเทศอาจจะไม่เหมือนกัน เอามาตรฐานของยุโรปมาตัดสินประชาธิปไตยของกัมพูชาได้ยังไง ประชาธิปไตยของกัมพูชามันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ทำไมถึงไม่ลองเข้ามาศึกษากัมพูชาดูบ้าง คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่านี่ชัดเลยว่าสหภาพยุโรปนั้นสมรู้ร่วมคิดกับพวกฝ่ายค้านพยายามล้มล้างรัฐบาลกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่แหละคือความจริง เรามัวแต่เชื่อสื่อภายในประเทศ ต่างประเทศเขาลงข่าวอยู่บ่อยครั้งว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุด แล้วนี่คือหลักฐาน เพราะเวลาที่พวกเขาเตือนอะไร รัฐบาลไม่เคยจะฟังอะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่านี่คือแผนของพวกพรรคฝ่ายค้าน พยายามต่อต้านไม่ให้กัมพูชานั้นพัฒนา เพราะกลัวว่าอำนาจของรัฐบาลจะผูกขาด ไม่เข้าใจทำไมพวกเขาถึงต้องทำแบบนี้ด้วย คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ผมไม่เชื่อกับข่าวนี้ การเผยแพร่ข่าวว่ากัมพูชาโดนคว่ำบาตร คุณควรหาข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือ พยายามอย่าเชื่อสื่อจากต่างประเทศ เพราะบางทีอาจจะเป็นสื่อมาจากพวกฝ่ายค้าน ควรจะเชื่อสื่อจากในประเทศก่อน เพราะยังไม่มีการออกมาชี้แจงอะไรใดๆจากทางรัฐบาล คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าใครที่ไม่ให้ค่ารัฐบาล เราก็ไม่ควรที่จะไปให้ค่าพวกเขา เพราะเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริง เป็นเพียงแค่การโพสต์ยั่วๆ ให้คนภายในประเทศนั้นแตกแยก กรุณาเผยแพร่ข่าวแต่ความจริง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกฝ่ายค้านมีอคติกับคนภายในประเทศ พยายามออกข่าวปลอมเพื่อที่จะสร้างปัญหาให้กับสังคม ได้โปรดอย่าทำลายกัมพูชาเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้ my gosh นี่เป็นข่าวที่ตลกที่สุดที่เคยได้ยินมาเลยล่ะ ถ้าไม่ช่วยพัฒนาประเทศ ก็หยุดปล่อยข่าวปลอมโจมตีประเทศสักที คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาเวลาออกข่าวปลอมนี้เอามาพัฒนาประเทศน่าจะดีกว่าไหม อย่างน้อยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศบ้าง ไม่ใช่เอาเวลามาปล่อยข่าวปลอมแบบนี้ มีแต่จะทำให้สังคมนั้นแย่ลง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณรู้ไหมว่าการที่คุณออกข่าวแบบนี้ มันกำลังทำให้ประชาชนเรานั้นวุ่นวาย คุณควรที่จะสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลอย่างเต็มที่สิ หรือถ้าหากคุณไม่ชอบรัฐบาล คุณก็ควรจะเงียบๆ จะปล่อยข่าวปลอมออกมาทำไม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าคิดจะพยายามทำให้คนเขมรนั้นแตกแยก บอกเลยว่าเป็นการกระทำที่ไร้ประโยชน์ คนเขมรไม่เชื่อข่าวอะไรไร้สาระแบบนี้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าคนเขมรมีสมองรู้จักคิด คงจะไม่มีใครเชื่อข่าวนี้อย่างแน่นอน เพราะมาจากสื่อต่างประเทศที่ต้องการจะโจมตีรัฐบาลกัมพูชา ทางที่ดีควรจะเชื่อเฉพาะสื่อในประเทศ เพราะเป็นสื่อที่เชื่อถือได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า อินฟลูเอนเซอร์เขมรหลายต่อหลายคนในตอนนี้เป็นพวกฝ่ายค้านกันไปหมดแล้วใช่ไหม ชอบโพสต์ข่าวอะไรที่เป็นการยั่วๆประชาชนเพื่อก่อให้เกิดความแตกแยก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามามุกนี้อีกแล้ว หยุดทำตัวเป็นพวกฝ่ายค้านสักที ออกข่าวแต่ละทีมีแต่ข่าวปลอม ทำไมไม่เอาข่าวจริงมาออกบ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมอินฟลูเอนเซอร์บางคนถึงสนับสนุนการออกข่าวแบบนี้จากสื่อต่างประเทศ รู้สึกสนุกนักหรอที่มาวิจารณ์ประเทศตัวเองแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่เอาข่าวเรื่องที่เขมรโดนคว่ำบาตรออกมานี่เป็นคนที่โง่มากๆ ชอบใส่ร้ายประเทศตัวเองอยู่เสมอ ถ้าข่าวนี้เป็นเรื่องจริง ฉันจะไม่ว่าอะไรเลยนะ แต่นี่สื่อในประเทศนั้นไม่มีการออกข่าวแบบนี้ แล้วมันจะเป็นเรื่องจริงได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าไอ้พวกคนไม่มีสมอง ไอ้พวกคนที่ปล่อยข่าวปลอมว่ากัมพูชาโดนคว่ำบาตร พวกนี้มันเป็นพวกไม่มีจิตใต้สำนึก ฉันละเบื่อจริงๆที่จะต้องด่าไอ้คนพวกนี้ อ่าก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน โอ้โห ฟังคอมเมนต์ของคนเขมรแล้วก็ปวดเฮดเลยนะคะ เพราะมีคอมเมนต์ส่วนใหญ่ค่ะ ที่ไม่เชื่อกับข่าวนี้ซะอย่างนั้นนะคะทุกคน ที่สำคัญยังออกมาสนับสนุนให้เชื่อเฉพาะสื่อภายในประเทศซะอย่างนั้น เอาตรงๆนะ เรื่องนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าคนเขมรเขาเล่น Google เป็น หรือว่าพอจะเล่นอินเทอร์เน็ตเป็นเนี่ย มันหาข้อมูลความจริงได้ง่ายมากๆ แล้วคิดง่ายๆนะคะทุกคน ถ้าเขมรไม่โดนคว่ำบาตรจริงๆแล้วเนี่ย ทำไมรัฐบาลกัมพูชาจะต้องมีการชี้แจงออกมาด้วยล่ะ แค่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่าโดนคว่ำบาตรจริงๆ แต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ คนเขมรส่วนใหญ่ยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของรัฐบาลของพวกเขา ว่าจะพากัมพูชากลายเป็นประเทศแห่งมหาอำนาจในอาเซียนนี้ให้ได้ค่ะ ก็เอาที่พวกเขาสบายใจเลยแล้วกันเนาะ ข่าวจริงออกมาดันไม่เชื่อหาว่าเป็นข่าวปลอม ที่ข่าวปลอมที่บอกว่าเอารถไฟคิฮะมาเป็นรถไฟความเร็วสูง ดันเชื่อกันทั้งประเทศ เอากับเขาสิ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับในคลิปคลิปนี้ แล้วทุกๆคนล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปคลิปนี้ อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์ให้แอดได้ทราบกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของแอดแล้วได้เวลา say goodbye ขออนุญาตลาเลยแล้วกัน สวัสดีจ้า